พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรงเทพทองพระราชทานโดยพันเอกอนันต์กฤษ ดวงอัมพรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี นำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษากาลถ้วนไตรมาสณวัดมณีบรรพตวรวิหารหรือวัดเขาแก้วตำบลระแหงอำเภอเมืองตากจังหวัดตากในวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 จึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานร่วมบริจาคทรัพย์โดยเสด็จพระราชกุศลในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ได้ที่ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขานนทบุรีชื่อบัญชีพุทธพรแข็งแรงเลขที่บัญชี 140-405-8602 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 094-321-0913 หรือ 086-555-3436